โอ้โห มาดูผัก ปรัง เอ้ย ไม่ใช่ผักปรังพูดผิด คะน้าเคลนะครับ คะน้าใบหยิกเคล เคล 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 อันนี้เราตั้งระบบน้ำนะฮะ เป็นการลดอัตโนมัติ โอ้โห ชัดมาก เนี่ย เป็นการลดอัตโนมัติเลย อันนี้มันเพิ่งเริ่มนะครับ มีทั้งเคลไดโนเสาร์ แล้วก็เป็นเคลธรรมดาใบหยิก แล้วก็เราก็ใช้ระบบ พ่นหมอก ไม่เชิงจะเป็นหมอกมากอะแต่ว่ามันก็เป็นการพ่นน้ำที่มันค่อนข้างจะ ใช้ได้เลย ตอนนี้เราปรับตั้งเวลามาเป็น3เวลาก็คือ9โมงเช้า5นาที แล้วก็เที่ยงเนี่ยฮะเนี่ยตอนอย่างช่วงนี้นี่ก็เพิ่งลดเสร็จไปประมาณ5นาที แล้วก็ประมาณบ่าย2อีกประมาณ7นาที ลองดู ตอนที่ลงครั้งแรกหลังจากที่ลงจากเพาะถาดเพาะกล้าแล้วเนี่ย อ๋ออันนี้เป็น green oak นะครับอันนี้ green oak green oak นี่เพิ่งเพาะเดี๋ยวก็จะลงชุดกระถางใหญ่ อันนี้กระถางนี้เป็น5นิ้ว ส่วนอันนี้เป็นกระถาง8นิ้ว เมื่อกี้เราคุยตรงนี้อยู่ก็คือว่า จากตรงนี้ย้ายมานี่ ก็ช่วงแรกก็ลด8ครั้งเลยครับวันหนึ่ง9โมง10โมง11โมงอย่างละ5อย่าง5มาประมาณสัก5วันหลังจากที่ต้นกล้าตั้งตัวแล้วเนี่ยเขาเริ่มตั้งตัวแล้ว อย่างที่เห็นนี่คือเขาเริ่มแตกเป็นเคลใบหยิกแล้วครับเป็นคะน้าใบหยิกแล้วใบเขาเริ่มหยิกแล้วจากใบเลี้ยง2ใบแรก เขาเริ่มตั้งต้นได้แล้ว เราก็ ลดการให้น้ำแบบระบบพ่นฝอยเนี่ยฮะ เป็น3เวลาแทนก็คือ9โมงแล้วก็เที่ยงแล้วก็บ่าย 2:30เพื่อดูว่าอัตราการตั้งตัวเขาโอเคหรือเปล่าแต่ผมดูจากตรงนี้เห็นความรู้สึกความชื้นด้วยนะ ผมว่าเขาน่าจะตั้งตัวได้ในระดับเลยแล้วแหละ ผมคือตอนนี้รู้สึกว่าเคลไดโนเสาร์นี่จะ ค่อนข้างจะแข็งแรงนะ สมชื่อไดโนเสาร์จริงๆนะ ดูโอ้โห เพราะว่าเราใช้สแลนพรางแสง 50% นะอย่างหลังคาเนี่ย แล้วเดี๋ยว ผ้าพลาสติกก็จะมาอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หน้าน่าจะมาถึงแล้วผ้าพลาสติกเราก็สั่งพลาสติก UV กัน UV 7% ไป ความหนา 150 ไมครอน ตัวโรงเรือนนี้ก็จะกว้างอยู่ประมาณ 4x8 นะครับ สเกลที่เราได้มาก็อย่างที่ได้ นำเสนอไว้ก่อนหน้านี้เกี่ยวกับตัวโรงเรือนนี้ก็คือเป็นการประยุกต์จากเต็นท์ งานบวชงานวัดนี่นะครับแต่ว่าเราก็ซื้อเฉพาะโครงมา สั่งทำเฉพาะโครงแล้วก็มาประยุกต์เพื่อที่จะปลูกผักสลัด ในโรงเรือนนะครับแบบนี้ทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัว timer ตั้งเวลาชนวีโอ้โห หมามันเย็นนะตรงนี้เขามาอยู่ใต้นี้กัน ฮะตัวนี้ที่ครอบไว้นี่คือกันฝน กันแดด ข้างในก็จะเป็นนี่ฮะเป็นตัวนี้เลย ต่อจากท่อ1นิ้วมาเข้าวาล์ว นะ แล้วก็มาลงเป็นท่อ20มิลก็ประมาณ4หุน นะแล้วก็ลงไปตามสายที่ว่านี่ก็จะมีสาย นี่เตรียมรองรับไว้2เส้น เลื่อนได้ด้วยนะเวลา มันไม่ตรงเราก็เลื่อนได้ ก็ลองดูครับว่า มันจะออกมายังไงตอนนี้กำลังเร่งผสมดินปลูกแล้วก็ใส่กระถางอยู่ ส่วนโต๊ะนี้ก็ประยุกต์ง่ายๆครับมีรองปูนก็ใส่รองปูนตอนนี้เป็นกระถางที่เราหล่อขึ้นมาแล้วก็มาทำเป็นฐานกระถางก่อน ส่วนฝั่งนี้เป็นผักปลังขาวใหญ่ ช่วงเที่ยงเลย รู้สึกน้ำก็โอเคนะ ปลูกผักหน้าแล้งครับปลูกผักหน้าแล้งได้ขนาดนี้ก็ นะเหมือนพูดเข้าข้างตัวเองแต่จริงๆก็ประมาณนั้นแหละอย่างที่เห็นนี่ก็เพิ่งตัดไปนะครับน้องตุ้มเพิ่งตัดไป นี่เพิ่งตัดไปตัดปั๊บเดี๋ยวเขาก็จะแตกชุดใหม่มาเลยส่วนนี้ถั่วพลู ตอนแรกลุ้นเลยว่าเอ๊ะจะรอดไม่รอด เราย้ายช้าไป แต่พอเห็นใบเขาแล้วก็อุ่นใจขึ้นมาหน่อย ก็โอเคนะลองดูถั่วฝักยาวต้องทำใจเพราะว่าหน้าแล้งเพลี้ย โดยมีคุณมดนี่แหละครับขนเพลี้ยมา มดจะขนเพลี้ยมาฝากหลังจากนั้นก็เพลี้ยก็ทำหน้าที่ ดูดกินไปอ่อน แล้วก็คายน้ำตาล ถ่ายออกมาเป็นน้ำตาลให้มดได้ทานต่อเข้าใจครับ เราก็พยายามที่จะ เนี่ย ตัวนี้เป็นผักปลังอีกชนิดหนึ่งครับตัวนี้จะเป็นขึ้นยอดนะ ปลังชนิดนี้คือเขาจะขึ้นยอด ก็จะประมาณไต่ขึ้นไป เนี่ย ใช่เขาละ ปลัง ผักปลัง ก็จะทอดหมุนยอดไป สูงจ้ะ ต้องช่วยเขานิดนึง โอเค เดี๋ยวต่อไปก็โรงเรือนนี้เสร็จก็จะมีการนำเสนออีกทีนะครับ